ไหนหนุ่มๆคนไหนที่เป็นเบาหวานแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศบ้างคะ หมอเชื่อว่าหลายๆคนในปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีแน่ๆเลยที่เป็นเบาหวานแล้วก็มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพ แล้วหลายคนนะคะจะรู้สึกเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ชีวิตนี้ได้อีกแล้ว หมออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นเบาหวานอันดับแรกเลยนะ คุณต้องคุมเบาหวานของคุณให้ดีที่สุด อันดับที่สอง ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเบาหวานคุณคุมแล้วดีแล้ว แต่คุณยังมืดแปดด้านนะคะ ยังไม่สามารถที่มีสมรรถภาพกลับมาได้เนาะ จริงๆณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีหลากหลายวิธีที่เราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของสมรรถภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน เพราะว่าแน่นอนคนเป็นเบาหวานมีความอ้วนเนี่ยมีโอกาสที่จะฮอร์โมนต่ำเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ shockwave หรือมีเรื่องของการฉีดเซลล์บำบัดใดๆก็ตามนะคะ รวมถึงเรื่องของยาเนาะ คือมันมีเคสหนึ่งนะคะที่หมออยากจะเล่ามาก คือคนนี้เขาเป็นเบาหวานเนาะ ตอนแรกเขาก็พยายามคุมมาละระดับหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบมีกิจกรรมกับแฟนเขาได้ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนชีวิตเขามันแบบเออขาดหายคุณภาพชีวิตของเขาไปเนาะ ทีนี้พอเขามาเจออ่ะเออเราก็คุยกันหมอก็พยายามอ่ะแนะนำว่าเขาจะไปทำยังไงให้เขาสามารถที่จะคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น แล้วเราก็มาใช้อย่างอื่นช่วยเขาอย่างเช่นการทำ shockwave หรือว่าเรามาการตรวจดูเรื่องของฮอร์โมนของเขา เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานคนที่อ้วนมีโอกาสที่จะฮอร์โมนต่ำนะคะ ซึ่งเวลาฮอร์โมนต่ำเนี่ยเราไม่แก้มันก็จะมีปัญหาที่ทำให้อาจจะไม่สามารถที่จะกลับมาได้นะคะ ทีนี้พอเราแนะนำเขาแล้วเราช่วยเขาแล้วตอนหลังเนี่ยเขาสามารถกลับมามีกิจกรรมได้เนี่ยแล้วเขาพูดคำหนึ่งอะประโยคนึงซึ่งแบบเออหมอรู้สึกดีมาก คือพอใน session สุดท้ายอะคือเขาขอบคุณหมอเราก็บอกว่าเออขอบคุณมากๆเลยที่แบบทำให้เขากลับมาเหมือนกับมีคุณภาพชีวิตเขาสามารถที่จะมีกิจกรรมกับแฟนเขาได้เหมือนเดิม เราก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบเออเราดีใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นที่หมอมาพูดเคสเนี้ยหมออยากจะให้กำลังใจสำหรับหนุ่มๆที่เป็นเบาหวานเนาะแล้วคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วในการที่จะลดน้ำตาลแล้วมันยังแบบไม่สามารถที่จะกลับมาดีได้เนาะหมออยากจะบอกว่าหมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณมีความกล้าที่จะมาปรึกษาไม่จำเป็นต้องเป็นหมอก็ได้นะคะ เป็นคุณหมอที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะ หมอเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกลับมามีกิจกรรมกับแฟนคุณได้คุณภาพชีวิตได้ความสุขของคุณกลับมานะคะ ขอเพียงให้คุณกล้าที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอทั้งหลายนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มๆที่มีปัญหานี้ทุกคนนะคะ